Hello สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูการ์ตูนมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษสนุกๆ มาให้นักเรียนเรียนรู้กันด้วยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ My body ส่วนต่างๆของร่างกาย นักเรียนฝึกพูดและอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Head H E A D Head ศีรษะ Eye E Y E Eye ตา Nose N O S E Nose จมูก Ear E A R Ear หู Mouth M O U T H Mouth ปาก Arm A R M Arm แขน Hand H A N D Hand มือ Leg L E G Leg ขา Knee K N E E Knee หัวเข่า Foot F O O T Foot เท้า ทบทวนกันอีกรอบนะคะนักเรียน Head ศีรษะ Eye ตา Nose จมูก Ear หู Mouth ปาก Arm แขน Hand มือ Knee หัวเข่า Leg ขา Foot เท้า เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หมั่นฝึกทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษบ่อยๆ และจดลงสมุดด้วยนะคะ นักเรียนจะได้ไม่ลืม วันนี้คุณครูการ์ตูนขอตัวไปจดคำศัพท์ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดการเรียนรู้สนุกๆแบบนี้อีกนะคะ อยากให้คุณครูการ์ตูนทำเรื่องอะไร คอมเมนต์ใต้คลิป หรือคอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้คุณครูการ์ตูนได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ